ทันทีที่ลืมตาตื่น ความทรงจำจากเรื่องเมื่อคืนก็ประเดประดังเข้ามาต้อนรับเช้าวันใหม่ สำหรับคนที่มีแต่ความทรงจำดีๆ ฉันเองก็ขอยินดีด้วยนะ คุณสมควรได้รับมันแล้วล่ะ แต่สำหรับบางคนที่ลืมตาขึ้นมาแล้วได้ถูกความทรงจำที่น่าหดหู่ พร้อมกับความรู้สึกที่ชวนให้ดิ่งลึกลงในก้นมหาสมุทร ฉันก็อยากจะบอกว่าฉันเข้าใจดีว่ามันรู้สึกเช่นไร ความจริงแล้วไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วจะรู้สึกยินดีปรีดาในทุกๆวัน เพียงแต่เช้าวันนี้มันถึงคิวของเราก็เท่านั้นเอง ว่าแต่เรื่องอะไรหรอที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งถึงเพียงนี้ ฉันไม่สามารถแนะนำได้ว่าคุณควรจะยอมรับความรู้สึกเหล่านี้ พร้อมกับใช้ชีวิตในวันนั้นให้ผ่านไปดังเช่นเคยที่ผ่านมา หรือคุณควรจะกดความรู้สึกที่บั่นทอนเหล่านั้นเอาไว้ให้มิด แล้วเริ่มต้นการใช้ชีวิตในวันนี้ให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแทน แต่ถ้าเป็นตัวฉันเองแล้วก็มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะเก็บความรู้สึกบั่นทอนเหล่านี้ใส่กล่องล็อกกุญแจไว้ ฉันเลยเลือกที่จะใช้ชีวิตในวันนั้นไปพร้อมกับมัน ฉันทำยังไงนะหรอ เดี๋ยวจะเรียบเรียงให้ฟังง่ายๆนะ เริ่มจากทันทีที่ลืมตาตื่น ความรู้สึกเศร้า มัวหม่น หนักอึ้ง ก็ประเดประดังเข้ามาพร้อมกับภาพความทรงจำของเมื่อคืนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นมันทำให้หัวใจของฉันกระตุกเลยล่ะ ร่างกายก็หนักอย่างกับมีวัตถุขนาดใหญ่มาทับไว้ แถมเส้นประสาทบนศีรษะก็เต้นตึกตัก อาจจะเพราะเมื่อคืนฉันนอนไม่เต็มอิ่มด้วยมั้ง ดวงตาที่บวมเป่งเพราะผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักในรอบหลายเดือน ใจฉันนั้นบอกว่านอนต่อเถอะอย่าลุกไปไหนเลย แต่สมองกลับต่อต้านประหนึ่งฝ่ายสีขาวและฝ่ายสีเทากำลังถกเถียงกัน สุดท้ายฉันก็ต้องหอบร่างกายอันหนักอึ้งลงมาจากเตียง สมองก็เริ่มทำงานต่อทันทีด้วยการประมวลผลว่าวันนี้ฉันมีภาระหน้าที่อะไรให้ต้องจัดการบ้าง สิ่งไหนเร่งด่วน สิ่งไหนค่อยทำทีหลังได้ พร้อมกับคิดวางแผนสำรองไว้ ถ้าหากแผนแรกมีเหตุให้ต้องล่มไป คิดได้เช่นนั้นก็ดื่มน้ำสักหน่อย เพื่อทดแทนที่ร่างกายขาดน้ำขณะที่หลับไปตั้งหลายชั่วโมง ก่อนจะพาร่างกายและหัวใจอันบอบช้ำของตัวเองเข้าไปในห้องน้ำเพื่อชำระร่างกายให้มันสดชื่นขึ้นมาอีกหน่อย ขณะอาบน้ำในหัวของฉันก็วนคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้เจ็บช้ำอีกรอบ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือคิดว่าวันนี้ฉันจะทานอะไรดี น้ำหวานที่ชอบจะเป็นรสชาติอะไรดี เพราะของหวานนี่แหละที่ทำให้ชีวิตของฉันดำเนินต่อไปได้ หลังจากชำระร่างกายเสร็จก็เข้าไปท่องโลกออนไลน์สักหน่อย เพื่อดูชีวิตความเป็นไปของคนที่รู้จัก แล้วก็เลือกที่จะยิ้ม รู้สึกยินดีปรีดากับความสุขส่วนหนึ่งที่เขาเหล่านั้นได้เผยแพร่ออกมาให้เราเห็น หรือไม่ก็เลือกที่จะเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจกัน ในยามที่เขาประสบกับความทุกข์ เพราะสำหรับฉันกำลังใจน่ะมันสำคัญที่สุดเลย ขณะที่ตาจ้องมองความเป็นไปของคนที่รู้จักจากหน้าจอสี่เหลี่ยม ในใจของฉันก็วกมาที่เรื่องเศร้าๆที่ตัวเองเจออยู่อีกจนได้ หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือความรู้สึกหดหู่เหล่านี้มันเกาะกินใจฉันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ เพียงแต่ถ้าไม่ไปนึกถึงความรู้สึกเจ็บปวดมันก็จะน้อยหน่อย แต่ถ้ายามใดที่ดันไปนึกถึงมันก็จะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิมหน่อย เวลาที่เหลือในวันนั้นฉันก็จะทำภารกิจตามที่ได้วางแผนไว้ อาจจะไม่สำเร็จไปซะทุกอย่างที่คิด แต่อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ได้ทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปอีกอย่างแล้วนะ นี่คือประโยคที่ฉันใช้บอกกับตัวเองในทุกๆคืนก่อนจะเข้านอน แน่นอนว่าความรู้สึกหดหู่ใจมันก็ยังคงตามมาไม่หยุดหย่อน แต่ถ้าลองสังเกตดีๆ มันก็ไม่ได้หนักอึ้งเหมือนเมื่อคืนก่อนแล้วแหละ และฉันคิดว่าในคืนถัดๆไป มันก็คงจะค่อยๆเลือนลางไปตามกาลเวลาอย่างที่ควรจะเป็น ฉันว่าแผลในใจก็เหมือนแผลที่เกิดขึ้นตามร่างกาย มันไม่สามารถใช้เวลารักษาให้หายดีได้ภายในวันเดียว ยิ่งถ้าแผลไหนใหญ่หน่อยก็เจ็บนานหน่อยเป็นธรรมดา แต่เธอเชื่อฉันสิว่าสักวันยังไงมันก็ต้องหาย เพราะฉะนั้นอย่าล้มเลิกที่จะลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่เลยนะ เพราะวันนี้กับเมื่อวานมันไม่เหมือนกันนี่นา ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ